Five, four, three, two, one.
จากการดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย และเพื่อสนองแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ภายใต้การนำของนางบำเพ็ญ เมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน รณรงค์ให้บุคลากรหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดลำพูน ร่วมใจสวมใส่ผ้าไทยให้เหมาะสมตามโอกาส ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน กลุ่มองค์กรในพื้นที่จังหวัดลำพูน ทั้งระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และระดับท้องถิ่น มากกว่า 30 แห่ง ร่วมกันแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และได้ร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์การใช้และสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่นในทุกๆวัน สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ มีหน่วยงานที่ร่วมถ่ายภาพประชาสัมพันธ์เชิญชวนแต่งกายด้วยผ้าไทยดังนี้ หอการค้าจังหวัดลำพูน นำโดย นายบรรจง วิพรหมชัย ประธานหอการค้าจังหวัดลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน นำโดย นายสุผล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน สำนักงานสรรพากรพื้นที่ลำพูน นำโดย นางสาวสุรีรัตน์ พลรัตนกุล สรรพากรพื้นที่ลำพูน สำนักงานประมงจังหวัดลำพูน นำโดย นางสาวรัตนา ใจเย็น ประมงจังหวัดลำพูน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูน นำโดย นางชมนาถ บุญคมรัตน์ สหกรณ์จังหวัดลำพูน สำนักงานจังหวัดลำพูน นำโดย นายบุญส่ง ชัยมณี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน นำโดย นางปนัดดา นวรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ซึ่งได้ร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์สวมใส่ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ บุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ได้สวมใส่ชุดผ้าพื้นถิ่นแบบลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เพื่อประชาสัมพันธ์แบบลายผ้าพระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้ประทานแบบลายผ้าผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิค สามารถนำไปผลิตผ้าได้ เพื่อเป็นการจุดประกายความคิดในการพัฒนาลวดลายผ้า และพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน มาร่วมกันสวมใส่ผ้าไทย เพื่อต่อลมหายใจให้คนทำผ้า และต่อชีวิตของผ้าทุกผืน ให้ยืนยาวไปอีกนานเท่านาน